กราบสบายดีเนาะกราบสบายดีทุกๆคนเนาะที่เข้ามารับชมช่องปองสาวลาวผู้สาวบ้านนาเนาะสบายดีเด้อทุกคนเนาะสบายดีไปทุกบ่อนทุกแจเนาะมื้อนี้ก็อ่าหลายคนก็ยังสิทำงานกันอยู่เนาะแต่มื้อนี้ปองหยุดนะทุกคนเนาะแล้วก็สิมาบอกทุกคนว่า <coughs> แอบไปทำงานมาได้ สองสาม มื้อแล้วเนาะก็มีมีงานให้เขามาทำ สองสาม มื้อแล้วเนาะไปเฮ็ดกับพี่ออนสองคน <laughs> งานมีอยู่แต่ว่าบ่ทันหลายเนาะทุกคนเนาะไปแค่สองคนเนาะไปเฮ็ดงานกับพี่ออนเนาะมื้อก่อนน่ะมื้อก่อนน่ะวันจันทร์เอ้ยวันอังคารเนาะเริ่มปองเฮ็ดเริ่มเฮ็ดงานวันอังคารเนาะก็จะไปครึ่งวันกับป้าจบ <laughs> แล้วก็พุธพฤหัสศุกร์ไปกับพี่ออนเนาะนั่นแหละทุกคนเพราะว่าหลายคนทำหน้าที่ไม่เหมือนกันเนาะตอนนี้ก็ฝึกเนาะฝึกงานเหมือนพี่ออนนี่เขาจะทำหน้าที่หนึ่งแต่เขาก็ต้องไปฝึกหน้าที่หนึ่งที่เขาไม่เคยทำเนาะก็คือกันแต่ว่าป้องนะ <laughs> ป้องกะเฮ็ดได้เบิดทุกอย่างเลยเนาะแต่ว่าเฮ็ดคนเดียวบ่ได้เนาะต้องมันต้องมีตัวช่วยเนาะต้องมีคนเฮ็ดช่วยนำนะนะกะเลยบางมื้อก็สลับหน้าที่กันไปบางวันก็ประจบไปบางวันก็พี่ออนไปเนาะเปลี่ยนกันไปเนาะแต่ว่าป้องไปเฮ็ดงานได้สามมื้อเลยนะทุกคนเนาะดีใจด้วยเย้เนาะ <laughs> อาทิตย์นี้เนาะอาทิตย์นี้ได้เฮ็ดงานสามมื้อกับครึ่งมื้อเนาะสามมื้อครึ่งนะทุกคนเออนั่นแหละประมาณนี้เนาะก็สิเงียบๆไปเนาะคลิปป้องก็จะห่างแหน่จักหน่อยเนาะแต่ว่ามื้อนี้อ่าหยุดงานนะทุกคนเนาะก็จะมาอัดคลิปเว้ากับทุกคนเนาะแจ้งข่าวเนาะแล้วก็สิมาขอบคุณเนาะขอบคุณอ้ายใหญ่ใจดีของเราเนาะทางหนองคายเนาะที่ส่งเงินค่าขนมมาให้เนาะค่ากับข้าวนั่นเองเนาะทุกคน <coughs> ส่งมาให้ปองสาวบ้านนาเนาะขอบคุณหลายๆเนาะอ้ายบุญโฮมของเราทางอ่าหนองคายเนาะที่ส่งกำลังใจมาให้น้องๆเนาะก็เป็นกำลังใจให้คนทำคลิป YouTube เนาะแล้วก็เป็นกำลังใจในการใช้ชีวิตเนาะแบ่งปันน้ำใจมาให้น้องเนาะขอบคุณหลายๆเด้ออ้ายเด้อเนาะขอให้มีความสุขเนาะเจริญรุ่งเรืองแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะแล้วก็ให้มีความสุขหลายๆในครอบครัวเนาะประสบผลสำเร็จเนาะคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังเนาะขอให้ครอบครัวมีความสุขความเจริญเด้ออ้ายเด้อเนาะขอบคุณหลายๆจ้าเนาะแล้วก็ ให้ปองแล้วก็ยังบ่พอนะทุกคนเนาะ ส่งไปให้หลานสาวด้วยเนาะ ฝากมาให้หลานสาวด้วย อ่า เพิ่นว่าฝากให้น้องจอยซื้อเงาะด้วยเนาะ เพราะว่าน้องมื้อนั้นน้องก็ได้ยินอยู่ว่าน้องจอยไลฟ์สดว่าลุงบุญโฮมซื้อเงาะให้น้องจอยกินแหน่เนาะ อ่า แล้วก็ได้ตามเป้าเนาะ อ่า ลุงบุญโฮมบอกว่าสิ้นเดือนเด้อ ตั้งใจว่าซื้อเงาะให้หลานสาวกินว่าซั่น สิ้นเดือนเด้อน้องจอย เดี๋ยวลุงสิฝากไปให้จั่งซี้เนาะ แต่ก็มา มาไวเนาะทุกคน มาก่อนสิ้นเดือน ขอบคุณหลายๆเด้อเนาะ ที่ว่าให้ปองแล้ว แล้วก็ยังให้หลานสาวปองอีกเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อเด้อเนาะ ก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ปองแล้วก็ครอบครัวเนาะ ก็บ่รู้สิเว้าหยังหลายนะทุกคนเนาะ ก็ดีใจเนาะ ดีใจขอบคุณ ขอบคุณหลายๆเนาะ ที่บ่ถิ้มบ่ปะกันเนาะ ขอบคุณที่สนับสนุนน้องๆเนาะ ขอบคุณที่สนับสนุนหลานสาวด้วยนะคะ ขอบคุณที่สนับสนุนปองเนาะ กับช่อง YouTube ของสาวบ้านนา ก็พอได้มีกำลังใจทำคลิปนะทุกคนเนาะ ขอบคุณหลายๆค่ะเนาะ คือบ้านมื้อนี้ก็อยู่ว่างๆนะทุกคน <laughs> จริงๆเนาะ ปองเอากระต่ายออกมาไว้ข้างนอก เห็นบ่ทุกคน นั่นจะเป็นกรงกระต่ายเนาะ เป็นกรงกระต่าย <laughs> มัน มันอยู่ในห้องแล้วมันเหม็นอับนะทุกคนเนาะ คือตอนนี้น่ะ เอมมี่กลับบ้านอยู่เนาะ เอมมี่กลับบ้านแล้วก็กระต่ายก็ไม่มีคนดูแลเนาะทุกคนก็ต้องเอามาไว้ จริงๆแล้วปองไม่ได้เลี้ยงนะทุกคน ปองไม่ได้เลี้ยงกระต่ายเด้อเนาะ เป็นกระต่ายของเอมมี่เนาะ เป็นกระต่ายของเอมมี่ ก็รอ รอเอากลับบ้านอยู่เนาะ กลับไปให้แม่เลี้ยงที่บ้าน กลับไปให้แม่ แม่ของเอมมี่เลี้ยงที่บ้านเนาะ แต่ว่ายังบ่ทันได้มีโอกาสเมือเทื่อเนาะ ก็ดูแลไปก่อนเนาะ คือช่วงนี้เอมมี่ลากลับบ้านไปดูแลแม่ที่ผ่าตัดเนาะ พ่อแม่เอมมี่เป็นมะเร็งนะทุกคนเนาะ ไปผ่าตัด อ่า อยู่อุบลเนาะ เอ่อ ฉายแสงอยู่ตอนนี้เนาะ แต่ว่ามันต้องฉายแสงทุกวัน ทุกวัน ทุกวันเนาะ เป็นเวลา ยี่สิบแปด มื้อบ่ ประมาณนี้แหละทุกคน ก็เดือนเดือนหนึ่งเนาะ แต่ว่าก่อน ก่อนจะไปทำการฉายแสงหรือว่าไปทำการรักษาน่ะก็คือไปเช่าห้องอยู่อุบลเนาะ แล้วตอนนี้ก็เอมมี่ก็อยู่นู่นกับแม่เนาะ ก็ลางาน ลางานแบบยาวเลยนะทุกคน จริงๆแล้ว เดือนที่แล้วนะลาไป ก็เกือบเดือนนะ เกือบเดือนที่ลาไปนะ แล้วก็ตกมาเดือนใหม่นี่ก็ คือร้านอาหารตอนนี้มันยังลาได้อยู่ เพราะว่าร้านอาหารยังกลับมาบ่ทันได้เต็มที่เนาะ ก็ยังลาได้อยู่เนาะ ก็ลาต่อ เพราะว่า เอมมี่ไปนู่น แล้วก็ให้น้องออมเป็นคนทำงานอยู่นี่เนาะ เพราะว่าถ้าไปสองคนก็บ่ไหวเนาะ วนเนาะ ก็เลยต้อง อ่า ที่แรกว่าจะเปลี่ยนให้น้องออมไป ที่นี่ ร้านเอมมี่มันตารางงานมันยังเฮ็ดงานบ่ทันเต็มที่เนาะ ก็เลยลางาน ตอนนี้เราก็ช่วย <laughs> ดูแลกระต่ายอยู่นะทุกคนเนาะ ก็ช่วงที่ปองว่างก็ช่วยเบิ่งเนาะ ไปทำความสะอาดนั่นแหละทุกคน ถ้าบ่มีเวลาอีหลีอย่าหาเลี้ยงเด้อพี่น้องเอ้ยกระต่าย ขี้หลายขนาด อันนี้เว้าจริง <laughs> ต้องทำความสะอาดบ่อยๆ ถ้างั้นก็มีกลิ่นเนาะ ถ้าบ่ทำความสะอาดบ่อยๆมันจะมีกลิ่นเนาะ นั่นแหละพี่น้องก็เป็นกำลังใจให้กันเนาะ เวลาที่ลำบากก็ช่วยเหลือกันไปเนาะ มื้อนี้ก็รวมๆเลยนะทุกคนเนาะ ขอบคุณ อ่า ผู้ใหญ่ใจดีทางหนองคายด้วยนะคะเนาะ ที่สนับสนุนน้องๆเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อเนาะ ที่ให้เงินค่ากับข้าวมา แล้วก็ฝากให้หลานสาวด้วยเนาะ ก็สิเว้าไปเว้ามาก็นอกเรื่องแหน่จักหน่อยเนาะทุกคน ก็ขอบคุณหลายๆนะคะ ขอบคุณอ้ายบุญโฮมหลายๆเนาะ เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปจริงๆเนาะ คือถ้าปองก็คิดว่าปีนี้นะ โควิดมันซาแล้ว ถ้าสมมุติว่า กลับมาได้เฮ็ดงานแบบปกติ หรือว่าได้ทำทุกวันน่ะเนาะ ก็จะพยายามเก็บหอมรอมริบนะทุกคน ปีนี้ตั้งใจแล้วว่าจะทำครัวเนาะ ปองอยากเฮ็ดครัวให้มันแล้วนะทุกคน คือตอนนี้นะปองค้างคาไว้คือครัวยังบ่ทันแล้วกับห้องน้ำนะ ก็ตั้งใจไว้หลายปีแล้ว ขึ้นเมือบ้านตอนนั้นนะ ที่ปองขึ้นไปเที่ยวนะ ปองไปปูกระเบื้องเนาะ ไปปูกระเบื้อง แล้วก็ปูกระเบื้องในในบ้านนะเสร็จแล้ว ขึ้นเมืออีกปีหนึ่งปองก็ไปถมที่เนาะ ถมที่อยู่ข้างบ้านเนาะ คือเมื่อเมื่อทุกเมื่อบ้านทุกปีน่ะต้องมีเงินก้อนกลับไปนะทุกคน มีเงินก้อนกลับไปแล้วก็ไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ให้เห็นความเปลี่ยนแปลงในบ้านในเรือนในชาน แบบว่าเรามาทำงานไง เรามาทำงานก็อยากให้มีความเปลี่ยนแปลงนะทุกคน ก็เก็บเงินก้อนเมือเฮ็ดเนาะ แต่ว่าสองปีมานี่ทุกคนที่บ่ได้เมือบ้าน อยู่นี่ก็เงินก็เก็บบ่ได้เลย <laughs> บ่ได้เฮ็ดงานเนาะ อ่าตั้งแต่โควิดมานี่คือจุกเลยนะทุกคน <laughs> มีพอซื้อกินไปมื้อๆนี่ถือว่าดีแล้วเนาะแต่ว่า ก็ขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี หลายๆคนเนาะอ้ายเอื้อยน้องหลายๆคนที่บ่ถิ้มบ่ปาเนาะ ก็ยังฮักยังแพงกันแล้วก็คอย อ่าสนับสนุน ช่องของปองสาวบ้านนาอยู่เนาะก็ยังคอยเป็นกำลังใจให้นะคะแล้วก็ เติมกำลังใจให้น้องๆตลอดเนาะ ขอบคุณหลายๆคนเลยเนาะหลายๆคนเนาะ ที่คอยสนับสนุนปองสาวบ้านนามาตลอดนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อเนาะอ่า หลายๆคนที่บ่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามมาก็ขอบคุณหลายๆเนาะที่เขามาเบิ่งคลิปเนาะแล้วก็มาคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้เนาะแล้วก็ อ่ามาชมโฆษณาให้ด้วยนะคะแล้วก็ มาเบิ่งคลิปให้เนาะมาเบิ่งโฆษณาให้แล้วก็ ให้แรงใจมาเนาะแล้วก็ส่งกำลังใจมาสนับสนุนมาเติมกำลังใจให้ปองเนาะก็ขอบคุณหลายๆเนาะขอบคุณทุกๆคนเลยเนาะที่เขามารับชมคลิปแล้วก็ มากดไลค์กดแชร์มาคอมเมนต์เว้าเล่นเว้าหัวนำกันเนาะแล้วก็คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้ตลอดเนาะ แล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนอยู่เบื้องหลังทุกๆคนนะ อ่าที่คอยส่งค่ากับข้าวหรือว่าส่งค่าขนมเนาะบ่ว่าสิให้กินหมูกระทะเนาะหลายๆคนเลยเนาะอ้ายเราเนาะในทีมงานของเราเนาะ ที่บ่ถิ้มบ่ปะกันเนาะ <laughs> คือ เว้าไปแล้วก็ ดีใจหั้นแหละทุกคนเนาะ ตื้นตันใจเนาะ <laughs> ที่ ให้ความสำคัญแล้วก็ สนับสนุนช่องปองสาวบ้านนานะทุกคนเนาะขอบคุณหลายๆเนาะมันเป็นกำลังใจให้สาวบ้านนาได้เฮ็ดคลิปต่อไปแล้วก็ เป็นกำลังใจให้ในการอ่าดำเนินชีวิตนะทุกคนเนาะขอบคุณหลายๆค่ะเนาะ เป็นจั่งใดล่ะแบบว่า เว้าไปแล้วสิไห้นะทุกคน <laughs> เนาะ ขอบคุณอ้ายทางหนองคายเราเนาะอ้ายบุญโฮมเนาะขอบคุณหลายๆนะจ๊ะเนาะขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อขอให้เจริญเจริญเนาะขอให้ชีวิตมีแต่ความราบรื่นมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองเงินไหลนองทองไหลมาเนาะให้น้องมา เท่าใดขอให้ได้คืนไปร้อยเท่าพันเท่าเด้อค่ะเด้อเนาะขอบคุณหลายๆจ้า สำหรับคลิปนี้ป้องก็จะฝากไว้ส่ำนี้นะทุกคนเนาะขอบคุณหลายๆทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจแล้วทุกๆการรับชมการทุกๆการติดตามเนาะขอบคุณหลายๆที่เป็นกำลังใจให้ช่องปองสาวบ้านนาตลอดมาเนาะแล้วก็ หวังว่าจะฮักกันแบบนี้ตลอดไปเนาะฮักน้อยๆนะทุกคนแต่ขอให้ฮักนานๆเด้อเนาะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้สาวบ้านนาด้วยนะจ๊ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย